สวัสดีครับผมรถสร้างนะครับผม วันนี้จะมาให้ดูนะครับ คันนี้นะครับ เป็น บอดี้ของเรานะครับผมลูกค้า สั่งประกอบโครงเข็นนะครับ แต่ลูกค้าต้องการจะไปวางเครื่องไปวางมอเตอร์นะครับมอเตอร์ไฟฟ้า ตัวนี้จะพิเศษครับอัปเกรดเป็น โช้คแต่งนะครับผม เป็นโช้คตัวนี้นะครับ ปรับตัว นี้ได้ ปรับอ่อนปรับแข็งนะครับ rebound ได้นะครับ อันนี้เพิ่งวางโช้คหน้าเสร็จนะครับผม พรุ่งนี้ก็น่าจะวางเป็นโช้คหลังนะครับ ชุดนี้นะครับโครงเข็นนะครับ ราคานะครับ สำหรับคนที่สนใจนะครับ อุปกรณ์ครบชุดแบบนี้เลย ลูกค้าเอาไปวางเครื่องเอง ก็ราคาจะอยู่ที่ 29,000 บาทนะครับ ไม่รวมค่าจัดส่งนะครับ 29,000 นะครับ โครงเข็นยังราคาเดิมนะครับ 29,000 นะครับผม อีก เดือนหน้านะครับผมกุมภานะครับ จะปรับราคาขึ้นนะครับ เพราะว่าวัสดุอุปกรณ์ก็เพิ่มขึ้นนะครับ ราคาแพงขึ้นเราต้องขอปรับราคาขึ้นนะครับ ตัวนี้ยัง 29,000 อยู่ครับ ใครที่ยังจองเดือนนี้นะครับ มกราคม 2565 นะครับ โครงเข็นราคานะครับอยู่ที่ 29,000 บาท ไม่รวมค่าจัดส่งนะครับ แล้วก็จะยังไม่ทำสีนะครับ เพราะลูกค้าจะต้องไป ทำสีเองไปวางเครื่องก่อนนะครับ แล้วก็ ไป ทำสีที่หลังนะครับ ตัวนี้ ส่วนโช้คนะครับผม29,000ได้โช้คตัวนี้เลยไหม ไม่ได้โช้คตัวนี้ครับ เป็นโช้คเดิมนะครับ อันนี้ลูกค้า เพิ่มเงินนะครับ ลูกค้าซื้อโช้คนะครับ ส่งมาให้ผมนะครับ เป็นโช้คดีมโช้คเวฟนะครับ ความยาว 33มิลลิเมตรนะครับผม330 มิลครับ หรือ 33เซนติเมตรนะครับ ตัวนี้นะครับผมเป็นโช้คของโช้คเวฟนะครับ รถแต่งทั่วไปนะครับผม สำหรับ ชุดโครง ที่ว่าดัดแล้วแต่เอาไปเชื่อมเองนะครับ ราคานะครับ พร้อมชุดคิดราคา 16,700 บาทนะครับ 16,700 บาท ก็จะได้อุปกรณ์ตามนี้นะครับ ยกเว้นแท่นเครื่องนะครับ ก็คือจะเป็นแบบนี้จะไม่มีแผ่นแท่นเครื่องให้นะครับ ลูกค้า ต้อง ระบุนะครับว่าจะเอาไปวางเครื่องอะไรนะครับ เรามีขายแยกนะครับผมชุดแท่นเครื่องถ้าเป็นเครื่องอเนกประสงค์หรือเครื่องไร้ฟานนะครับ เรามีขายแยก ชุดประกอบเอง ชุดโครงเชื่อมเองบวกชุดคิดราคา 16,700 บาท แล้วก็เป็นชุดที่ว่า เราแท็กชิ้นงานนะครับผมแต่ว่าไม่ได้เชื่อมทั้งหมดนะครับ เป็นแท็กชิ้นงานประมาณนี้นะครับ แต่พื้นยังไม่ใส่ให้นะครับ เพราะว่าข้างล่างมันต้องเดินรอยเชื่อมก่อนครับ ค่อยจะมาใส่พื้นได้ แต่มีพื้นให้เรียบร้อยนะครับ ราคา 19,000 บาทนะครับ ยังไม่รวมค่าจัดส่งเหมือนกันนะครับผม งานแท็กชิ้นงานให้แบบนี้เลยขึ้นรูปให้นะครับ แต่ว่ายังไม่ได้ติดตั้งอุปกรณ์ครับ อะไรอุปกรณ์อะไรบ้างที่ยังไม่ได้ติดก็คือหูปีกนกบนหูปีกนกล่างนะครับ เราจะเชื่อมหูกะโหลกหัวกะโหลกให้นะครับ แต่ว่าหูปีกนกยังไม่ได้ติดตั้งนะครับ มันก็ประหยัดไป อีก10,000นะครับผมแท็กไว้นะครับ แต่ลูกค้าไปเดินเชื่อมเองนะครับ ถ้าเกิดใครสนใจชุดประหยัดก็ สอบถามมาได้ แล้วก็สุดท้ายนี้ก็ราคาพร้อมขับนะครับ อยู่ที่ 42,000 45,000นะครับ อยู่ที่ออปชันของลูกค้าที่สนใจนะครับ จะเพิ่มอะไรแต่งอะไรยังไงครับ แต่ standard คือเป็นโช้คเดิมนะครับ แบบนี้นะครับ ราคา 42,000 บาทนะครับ มีไฟบอกเกียร์ให้นะครับผม มีปุ่มสตาร์ทมือ แล้วก็ถังน้ำมันเป็นอลูมิเนียมนะครับ 42,000 บาท ตัวเริ่มต้นนะครับ ของเครื่องไฟฟ้า215เกียร์นะครับ ส่วนออปชันแต่งเพิ่มเติมคือแบบเปลี่ยนโช้คอะไรเงี้ยครับ คือลูกค้าก็สามารถระบุได้นะครับ แต่ก็จะมีค่าส่วนต่างส่วนอะไรตรงนี้นะครับ ลูกค้าต้องเป็นคนออกนะครับผม หรือถ้าจะทางเราจัดหาให้ก็บวกตามราคาจริงนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ใครสนใจก็แอดไลน์มาครับที่เบอร์ 0882930366 นะครับ คอมเมนต์ใน YouTube นะครับ บางทีตอบไม่หมดต้องขออภัยด้วยนะครับ แต่ก็พยายามนะครับจะตอบให้ทุกคอมเมนต์นะครับ ใครที่สนใจนะครับ ส่วนราคานะครับอยู่ในคลิปนี้นะครับผม ลูกค้าถ้าดูมาจนจบนี้ก็จะทราบนะครับ ราคาอะไรเท่าไหร่นะครับสำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ